ต้นโพธิ์ไทรไม้งอกตามซอกหิน อินทนิลนางแย้มสอดแซมสี เหล่าลั่นทมร่มรอบขอบคีรี สุมาลีหล่นกราดดูดาษดิน ได้ชมเพลินเดินมาถึงหน้าโบสถ์ สมาโทษถือเทียนเวียนทักษิณ เคารพสามตามกำหนดหมดมลทิน กับหนูนิลหนูพัดเข้ามัสการ ได้สรงน้ำชำพระ พระสำริด ถวายธูปเทียนอุทิศพิสถาน ขอเดชะพระสำริดพิสดาร ท่านเชี่ยวชาญเชิญช่วยด้วยสักครั้ง ให้ได้แหวนแทนทรงสักวงหนึ่ง กับแพรซึ่งหอมห่มให้สมหวัง แม้นได้ของสองสิ่งเห็นจริงจัง จะแต่งตั้งบายศรีมีละคร ทั้งเทียนเงินเทียนทองของเสวย เหมือนเขาเคยบูชาหน้าสิงขร สาธุสะพระสำริดประสิทธิพร ให้ได้นอนฟูกฟูเหมือนชูชก แล้ววันทาลาเลียบลงเหลี่ยมเขา พอบังเงาแดดร่มทั้งลมตก ออกนาวามาทางบ้านบางครก มะพร้าวดกดูสล่างสองข้างคลอง มีส้มสูกลูกไม้เหมือนในสวน ตลอดล้วนเรียงรายเรียกขายของ เขาเลียนล้อต่อถามตามทำนอง ได้ยิ้มย่องนิดหน่อยอร่อยใจ จนเรือออกนอกชวากปากบางครก ต้องเลี้ยววกไปตามลำแม่น้ำไหล เป็นถิ่นฐานบ้านนาป่ารำไร เขาทำไร่ถั่วผักปลูกฟักแฟง แต่ฟักทองร้องเรียกว่าน้ำเต้า ฟักเขียวเล่าเรียกว่าขี้พร้าแถลง ล้วนเลี้ยงวัวทั่วถิ่นได้กินแรง แต่เสียงแปร่งเปรี้ยวหูไม่รู้กลัว เจ้าสำนวนชวนตีแต้ฝีปาก พูดด้วยยากชาวบางกอกจนกรอกหัว แสนแสงงอนค้อนว่าค่อนด่าวัว เขาตัดหัวแขวนห้อยร้อยประการ ล้วนแช่งซ้ำล้ำเหลืออ้ายเสือขบ ลำเลิกทบทวนชาติเสียงฉาดฉาน อ้ายวัวเฒ่าเขาล้มคือสมภาร มันขี้คร้านทดข้าวเขาจึงแทง ถึงบ้านใหม่ไถ่ถามตามสงสัย ว่ายังไกลอยู่หรือบ้านท่านขุนแขวง ไม่ต้องบอกย้อนถามเป็นความแคลง จะพายแรงหรือว่านายจะพายเบา ถ้าพายหนักสักครู่หนึ่งก็ถึงดอก สำนวนนอกน้ำเพชรแล้วเข็ดเขา บ้างโห่เฉากราวเกลียวเกี่ยวข้าวเบา บ้างตั้งเตาเคียวตาลพานอุดม ถึงบางกลุ่มหนุ่มแก่สาวแซ่ซ่อง มีบ้านสองฟากข้ามนามประถม ข้างซ้ายมือชื่อบ้านสถานยายนม น่าใคร่ชมชื่นจิตคิดรำพึง อย่างไรหรือชื่อเช่นนั้นขันหนักหนอ หรือแกล้งล้อจะให้นึกรำลึกถึง ถึงบ้านโพโอ้นึกไปลึกซึ้ง เคยมาพึ่งพักร้อนแต่ก่อนไร กับขุนรองต้องเป็นแพ่งตำแหน่งพี่ สถิตที่ทับนาพออาศัย ถึงคราวเคราะห์เพราะนางนวลมากวนใจ จึงจำใจให้หมองหมางเพราะขวางคอ นึกชมบุญขุนรองร้องท่านแพ่ง เธอซ่อมแปลงปลูกทับกลับเป็นหอ จนผู้เฒ่าเจ้าเมืองนั้นเคียงพอ เพราะล้วงคอเคียงขัดถึงตัดรอน โอ้สงสารท่านรองเคยครองรัก เมื่อมาพักบ้านโพสโมสร เคยร่วมใจไหนจะมาร่วมนวมที่นอน ทั้งร่วมร้อนร่วมสุขสนุกสบาย แต่เดือนสี่ปีระกานิราร้าง ไปอยู่บางกอกไกลกันใจหาย เห็นถิ่นฐานบ้านเรือนเพื่อนหญิงชาย แสนเสียดายดูน่านึกอาลัย ถึงต้นตาลบ้านขุนหม่อมบุนนาค เมื่อยามยากจนมาได้อาศัย มารดาเจ้าคราวพระวังหลังครรไล มาทำไร่ทำนาท่านการุณ เมื่อเจ็บป่วยช่วยรักษาจะหาคู่ จะขอสู่ให้เป็นเนื้อช่วยเกื้อหนุน ยังยากไร้ไม่มีของสนองคุณ ขอแบ่งบุญให้ท่านทั่วทุกตัวตน ทั้งนารีที่ได้รักลักรำลึก เป็นแต่นึกลับหลังหลายครั้งหน ขอสมาอย่าได้มีราคีปน เป็นต่างคนต่างแคล้วแล้วกันไป แต่ปรางทองน้องหญิงยังจริงจิต แนบสนิทนับเนื้อว่าเชื้อไข จะแวะหาสารพัดยังขัดใน ต้องอายใจจำลากลัวช้ากาล